สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมทัสกินเกมเพลเยอร์วันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟ Inpvp NoVa มั้งนะ ไม่รู้ชื่อ โอเค ส่วน มันเป็นเซิร์ฟอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะถ้าเป็นเซิร์ฟมินิเกมนะฮะ นี่ แรกก็จะมี ที เอ็น ที Run Build Battle Skywar ก็ Skywar และสุดท้าย Block Hunt ครั้งนี้เราจะเล่นกันที่ Block Hunt เออเดี๋ยวไม่ใช่คลิกนี่สิเออใช่นี่ มีคนไทยด้วยนะฮะ เนี่ย Block Hunt ก่อนเลย ซึ่งว่า Block Hunt อ่ะ ผมได้ลองเล่นมาแล้วมันคือ จะเป็นแบบซ่อนซ่อนแอบฮะ คือมันฝ่ายฝ่ายจะมีฝ่ายหนึ่งเป็น
เวลาผ่านไป
คนที่จะหาอีกคนหนึ่งโดยมีดาบ
เพื่อนๆก็เริ่มจากไปทีละ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นซ่อนโดยการเป็นบล็อกต่างๆของ Minecraft มั้งนะ
แค่เตรียมใจก็วันนั้นมา คงไม่พอ วัยอย่างเราต้องเตรียมตัวแล้วครับ
อีแล้ว บล็อกต่างๆของ Minecraft
กับประกันชีวิตอาวุโสโอเค
ใน map เอ่อ
ที่เลือกรับความคุ้มครองได้สูงสุดถึงสองแสน
สวนหรือเปล่ามี น่าเป็นแบบเดียวหรือไม่ก็หลาย
บาท
map นะ
โทรเถอะครับศูนย์สอง
เขาไปสมหัวทำไมตรงนั้นน่ะ
สามศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า
ขอบคุณนะคะที่มางานทำบุญร้อยวันคุณพ่อ
เป็นไงบ้างล่ะครับ
สมหัวทำไมตรงนั้นวะ
ดีขึ้นแล้วค่ะ ช่วงพ่อเสีย
โอ้โหเน็ตกระตุกมาก
ลำบากจริงๆค่ะ ไม่ได้เตรียมเงินไว้เลยทั้งค่าโรงพยาบาล
มาละมาละเป็นไรเอาเป็นไรวะ
ค่างานศพ ต้องไปกู้เงินมาจ่าย
ลูกหลานจะไม่ลำบากแบบนี้แน่ครับ เพราะ เอ ไอ เอ จ่ายจริง
เป็นไรอะ
สูงสุดถึง สองแสน บาท
เห็นในทีวีมาตั้งนาน ถามจากปากเลยแล้วกัน
อ๋อรู้ละ
ที่บอกว่าถึงจะเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจก็สมัครได้จริงๆเหรอครับ
จริงสิครับ ไม่งั้นผมจะกล้ายืนยันเหรอ แค่มีอายุห้าสิบถึงเจ็ดสิบ
ตัวอะไรวะ
ปี ก็สมัครได้ ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ
โอเค
ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า
ประกันชีวิตมันแพงมากไม่ใช่เหรอ ทุกวันเนี่ยฉันยังขอเงินลูกใช้อยู่เลย
ต้องดูมุมมองนี้
สบายใจได้ครับ ค่าเบี้ยถูกมากๆ เบี้ยเริ่มต้นแค่วันละหกบาท เมื่ออายุมากขึ้น เบี้ยก็ไม่เพิ่มขึ้นสักบาท
ยิ่งผู้หญิงซื้อทุนประกันเท่ากันแต่จ่ายค่าเบี้ยถูกกว่าผู้ชายเฉลี่ยถึง
โอเคอย่างนี้แหละ
สิบหกเปอร์เซ็นต์
ดี
แล้วเงินที่จ่ายเบี้ยก็ไม่สูญเปล่าแน่
ทำไมสั้นวะเฮ้ย
เพราะถึงเสียชีวิตจากเจ็บป่วยสองปีแรก
ไปไปไป
ก็รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้ว บวกเพิ่มให้อีกสองเปอร์เซ็นต์
โอเคอะไรยูอาร์อ่านไม่ทัน
ของเบี้ยดังกล่าว เชื่อผมสิ ผมรับประกันศูนย์สอง
ให้ที่ซ่อนแล้ววะ
สามศูนย์ห้า
ให้เป็นอย่างอื่นได้ไงนะ
ห้าหกหกห้า เมื่อวันนั้นมาถึง เราจะมีเงินให้ลูกหลานสูงสุดถึงสองแสน
เหมือนเดิมวะแต่ล้างไม่ได้อะ
บาท ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ เพียงมีอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี สมัครง่าย แค่โทร ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า ห้าหกหกห้า ทำเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก
โอนตินซอยครับแม่
ฉันนั้นคงหลง ตอนนี้หาไม่เจออะไรเลย
เจปีนี้อิ่มบุญกับโอวัลตินซอย น้ำเต้าหู้แบบผงที่มีโปรตีนจากถั่วเหลือง แคลเซียมสูง และไอโซฟลาโวนกันนะคะ
ใช้จระเข้รีแพร์มอต้า
โอเค
ใช้จระเข้
ไม่ใครเจอแล้วแน่ โอเคแล้วต้องมีเวลาซ่อนเท่าไหร่เมื่อกี้ ประมาณสี่นาทีในการซ่อน จนกว่าเขาจะหาเจอ
จระเข้มาตรฐานอเมริกา
เราอยู่ที่ที่ที่เนียนที่สุด
เหงื่อออกเยอะแบบเนี้ย
อยู่กับเพื่อนข้าง
ต้องนีเวียคูคิก
นี่คืออะไร
แห้งสบายสามเท่า
โซด
นีเวียคูคิก
โซนเลเชอร์โซนเลเชอร์คืออะไรไม่รู้
แนะนำคูพาวเดอร์เย็นแบบแป้งเย็น
โอเค อ๋อกูรู้ละ
หนึ่ง สอง สาม
เราคูดาว
เคลียร์กันแป๊บนะคะ โฮมี่กันดีกว่าจ้ะ
อ๋อมันจะเป็นเสียงมั้ง
ได้แชร์ ก็ได้อารมณ์แบบนี้แหละ
มีบล็อกสิบห้า
โฮมี่ อิ่มทุกที่อร่อยทุกเวลา
ฮันเตอร์เจ็ด มีโอกาสชนะอยู่นะ หาละอ๋อถ้าตายแล้วจะเป็น hunter ด้วย โอเค
โอกาสครั้งใหม่ของคนรักเสียงเพลงลูกทุ่งไม่ว่าจะรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่
เราอยู่เนียนมาก มีเพื่อนข้างด้วย เป็นทีมบล็อกธรรมดา
รายการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
โอเค
ไมค์ทองคำครั้งที่ หก และไมค์ทองคำเด็กครั้งที่สองเปิดรับสมัครพร้อมกันสี่ภาคทั่วประเทศ
รอไปประมาณสองทีโอ้โห ได้ยินเสียงชะตากรรมอยู่ข้างเลยอะ
ภาคเหนือวันที่ แปด และ เก้า ตุลาคม ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีธนาพาณิชยการจังหวัดเชียงใหม่ ภาคใต้วันที่สิบห้าและสิบหก
กลับลงกลับลงกลับลง
ตุลาคม ที่โรงเรียนเทพมิตรศึกษา จังหวัดสุราษฎร์ธานี
กลับลงดีกว่า
ภาคอีสานวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย
อะไรวะเนี่ยเส้นข้างล่าง
จังหวัดนครราชสีมา
อ๋อเส้นการเคลื่อนที่ปะ
ภาคกลางวันที่ ยี่สิบเก้า และสามสิบตุลาคม
หายสั่นละ
ที่ เวิร์คพอยท์ สตูดิโอ ดูรายละเอียดและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ไมค์ทองคำและไมค์ทองคำเด็ก
เนี่ยเราเนียนมากอะ
โทรศัพท์ศูนย์เก้าหนึ่ง
ไม่ใครเดินมาเลย
ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์สองห้าหนึ่ง
เออ
ศูนย์แปดสาม ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์สี่แปดเก้าศูนย์แปดสาม
กูจะไม่เนียนเพราะไอ้นั่นแหละ
ศูนย์เก้าเจ็ด สี่ศูนย์สามเจ็ด
เจ็บหน้าอกไงไม่รู้เนี่ย แป๊บๆเนี่ยไม่รู้เดี๋ยวหัวใจตรงหัวใจ
หนีโว้ยหนีโว้ย
โรคกล้ามเนื้อหัวใจ
หนีโว้ย ไอ้ห่านั่นไม่น่าเข้ามาเลย
เฮ้ย ไอ้แหน หรือว่าไอ้แหนตายแล้ว
หนีโว้ยหนีโว้ย
พี่อะครับ ใครจะไปเอาคนอย่างนี้เป็นแฟน
หนีโว้ยหนีโว้ย อะไรตอนนี้มีปัญหาคือ มองไม่เห็นเลยว่าไล่ตามมาหรือเปล่า
ใจได้ไหม
บอกเลยว่าหนีทั่วแมป
เรา
นั่นแหละมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรวะ อ้อยอ้อย
ทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรง
จะตายแล้วจะตายแล้วเหลือครึ่งนึง
ตามป้าสวี
โอ้โห เน็ตไม่ดีคนบิงได้เน็ตไม่ดีอ้าย ติดอ้อย ไปไม่ได้เอาเอาโอเค อ๋อเออมาแล้ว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 ไอ้นี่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 
ไม่รู้เรื่องด้วยรำคาญด้วย
โอ้อ้าวตายซะละ อืมเอาอ๋อ ทางออกอยู่ข้างไหนวะ อ๋อนี่ไงทางออก เออไปหาต่อต่อ เอาพี่นะคนเห็นรูเราจะตายแล้วนะ จมน้ำจะตายนะพี่คนนั้น อะไรเก้าเก้าวะ อยากออกคนคนเล็บอะไรนะ อะไร อยู่เฉยๆเงี้ย โอเค แพ้ไปตามระเบียบหรือเปล่าไม่รู้นะ เอ่อ โอ้โหไม่มีติดอันดับด้วยนะ ไปกลับ ต่อไปเล่นกันที่ ที เอ็น ที Hunt กันดีกว่า ไหนว่า ที เอ็น ที Hunt อะไร ที เอ็น ที Run นี่ว่ะ อ๋อ ที เอ็น ที Run คุณนำเคยเล่น เออฮะ สิบหกคนเหรอ ที เอ็น ที Run ยังไงว่าลืมจำไม่ได้ผมเคยเล่น อือหือ Watching for one player รอยหนึ่งคนโอเคมาครบละ มาสองหนึ่งปุ๊บเป็น โอเค รันรันรันเหรอ Get ready ทำไรอ่ะ ให้ทำไรอ่ะ ให้ทำอะไร อ๋อนี่ไง อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวทั่วแมปทางอื่นตกไปข้างล่าง อะไรนะ โอ้ย ล่วงอ่ะล่วงอ่ะ นี่เน็ตเราไม่ดีเลยเขาติดบั๊กกันวะ โอเคเน็ตเราไม่ดี ก็น่าจะล่วงล่วงไปข้างล่างแล้วล่ะ ต่อแต่ฮะ เดี๋ยวเนื่องด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่โอ้ เช็ดไป แล้ววิ่งทั่วแบบนี้นะเห็นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเท้าด้วย โดดลงไปก็ไม่มีอะไร แล้วก็ลงไปบ๊ายบายเพื่อน เออ อ๋อสรุปไอ้ทีที่นั่นก็คือ เดอะอ้าวไม่ตายด้วย งั้นก็ บ๊ายบายครับทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย.